นี่จะพาไปดูกบครับ วันนี้ได้ไป ขอกบกับน้อง คนหนึ่งมา ว่าจะเอาไปเลี้ยงที่ ต่างจังหวัด แต่พอดีมันตัวเล็กเกินไปก็เลยต้องเพื่อนไม่เอา ก็จะให้เพื่อนไปเลี้ยง เพื่อนไม่เอาก็เลยต้องเอามาเลี้ยงอนุบาลไว้นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าให้เขาไปทำ บ่อทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน เราจะเอาไปอีกทีหนึ่งครับ ร้อยกว่าตัวครับ กบเล็กๆ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ครับร้อยสิบห้าตัวทั้งหมด เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เอากบลงแล้ว เอาปลาไว้หมดแล้วอ่ะ ทำไมหยุดนิ่งแล้วไก่สองตัว <laughs> หยุดนิ่งเลย กินอร่อยเลยปวกจะไปเคลียร์อีก <laughs> อุตส่าห์งัดปวกมาให้กินแล้วยัง ไปเคลียร์อีกนะ กินอร่อยเลยอ่ะปวกอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวมันมารวมตัวกันน้อยไปหน่อย โอ้ณเดชน์บ้านหนองตึก นี่ไก่ที่เลี้ยงไว้เขากำลังแย่งกันกินปวก จากโคนต้นมะม่วง ไม่รู้หายไปอยู่ไหนกันหมด เหลืออยู่แค่นี้ครับ ไปหลบๆอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คู่นี้ก็ จ้องกันจะตีกันอย่างเดียวเลยเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ หุ่นใหญ่ล่ำบึกเลยครับเนี่ย <coughs> โซนนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆครับมีกระถาง มีใบยะนางแล้วก็ สามกระถางครับตรงนี้ เอาไก่ชุดนี้อยู่นี่เองครับอ๋อ นี่อีกแม่หนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นต้นเลยกระเจี๊ยบครับ อันนี้จะเป็นบ่อเลี้ยง เลี้ยงหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่เออเพิ่งจะเอามาเลี้ยงวันนี้เอาลงวันนี้ครับ ย้ายจากบ่อกบมาเมื่อกี้เมื่อตอนเช้า เอามาเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางผักติ้ว เอามาปลูกไว้นานครับแต่ไม่ค่อยงามไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นี่ก็มะละกอครับปลูกไว้ ได้กินไปหลายลูกแล้วครับ ส่วนมากก็จะตำส้มตำครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นต้นผักกรูดครับแต่ก็ไม่ทันไก่ก็ไก่จิกกินหมด นี่แล้วก็นี่ต้นเป็นต้นฟักข้าว ยังไม่ได้เอาไปปลูกที่ไหน นี่ก็กระถาง พริกไทยกับ ส้มเขียวหวานครับอยู่ในกระถางเดียวกัน ไก่เริ่มมารวมกันแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกอไผ่ครับ ไผ่หวานนะครับ ปลูกไว้เมื่อ ปลายปีที่แล้วครับประมาณเดือนพฤศจิกานะเพิ่งจะแตกยอดหน่อแรก ส่วนกอนู้นก็จะปลูกเมื่อปีหกหนึ่งครับเดือนกรกฎาคมปีหกหนึ่ง ก็กอใหญ่แล้ว หน่อก็ได้กินไปเยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่ เป็นช่วงฝนตก ปลูกเล่นๆครับปลูกเล่นๆ หน่อก็ขึ้นครับแล้วนี่ก็มีรอยตัดไป หลายหน่อแล้ว ส่วนมาตรงนี้ก็เป็น กิ่งที่ตอนไว้ครับออกรากเยอะแล้ว รอเอาตัดลงไปปลูกครับ รากเขาก็จะ เป็นรากครับ เริ่มกอใหญ่แล้ว ส่วนนู้นก็กิ่งข้างบนนี่ก็ เอาไปชำได้ครับ ด้านนู้น ถ้าจะขยายพันธุ์ต่อไว้ก็ทำได้ ทำไมหยุดนิ่งแล้วไก่สองตัว <laughs> หยุดนิ่งเลย